สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้ดิฉันจะมารีวิวสิ่งหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่า proud to present มากๆนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ กรองฝักบัว Philips AWP หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะ เขาสามารถกรองคลอรีนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กรองโลหะหนักรวมถึงฝุ่นต่างๆ สิ่งสกปรกที่ติดมากับในน้ำรวมถึงกลิ่นด้วยนะคะ ก็คือกรองตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้รับการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ หรือสมาคมสุขาภิบาลแห่งชาติจากประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้สามารถกรองได้จริง แล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง ห้าหมื่น ลิตรค่ะ หรือประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับความสกปรกของน้ำคุณนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปติดที่ฝักบัวได้เลยค่ะ แล้วก็กรองน้ำร้อนได้สูงสุดถึง หกสิบ องศานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ย ก็เอาตัวนี้ไปกรองได้ค่ะ เขากันความร้อนได้ถึง หกสิบ องศานะคะ สำหรับใครที่คิดว่าพอติดแล้วน้ำจะเบาลงไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ทำให้น้ำเบาลงนะคะ อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ แปด ลิตรต่อนาทีนะคะ ซึ่งสำหรับส่วนตัวดิฉันใช้แล้วรู้สึกว่าน้ำไม่ได้เบาลงเลยนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยรู้สึกสะอาดมากขึ้นด้วยนะคะ อธิบายกันก่อนนิดนึงนะคะ เจ้าตัวคลอรีนนะคะที่มีอยู่ในบ้านเราที่เอาไว้ทำให้น้ำสะอาดเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ผิวเราแห้งลงค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้กับที่ผมที่หน้าที่ตัวหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีความกรันกร้านแล้วก็มีความกระด้างอยู่นะคะ หลังจากที่คุณล้างออก ไม่ว่าจะเป็นผมที่บำรุงเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่ามันนุ่มนะคะ เจ้าตัว Philips เนี่ยสามารถกรองคลอรีนตัวนั้นได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้น้ำบาดาล อาจจะใช้น้ำบาดาลหรือว่าน้ำที่มันไม่ค่อยสะอาดมากนัก หรืออาจจะเป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาตินะคะ คุณอาจจะควรกรองก่อนนิดนึง เพราะมันอาจจะมีเศษสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นทรายดินหรือเป็นฝุ่นอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะมีกลิ่นสนิม กลิ่นดิน กลิ่นน้ำ กลิ่นคาวนะคะ คุณลองใช้เจ้าตัวเนี้ย เขาสามารถกำจัดกลิ่นได้ด้วย แล้วก็กำจัดสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นทรายฝุ่น หรือกลิ่นดิน กลิ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถกรองได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลย เจ้าตัว Philips ตัวนี้ได้รับการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ หรือสมาคมสุขาภิบาลแห่งชาติด้วยนะคะ ซึ่งการกรองของเขาก็ได้รับการรับรอง เค เอส เอฟ ด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้คุณภาพน้ำสำหรับการอาบที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่ผ่านการกรองเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่กลัวว่าจะติดตั้งยากนะคะ ดิฉันบอกเลยว่าติดตั้งง่ายมาก คือดิฉันแค่คนเดียวก็สามารถติดตั้งได้ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวอยู่บ้านก็สามารถติดตั้งได้นะคะ คือเขาจะมีหัวเจ้าตัวนี้มาด้านบนแล้วก็ต่อท่อออกด้านล่างนะคะ ข้างบนนี้คุณก็ไปเสียบกับบริเวณวาล์วน้ำของคุณนะคะ แล้วคุณก็เอาสายฝักบัวเนี่ยมาต่อที่ด้านล่างนะคะ คุณต่อเข้าไปแค่นี้เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ พอหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บใช้ได้เลย ตัวนี้มีจุกยางกันสำหรับน้ำซึมน้ำรั่วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็มั่นใจได้ว่าเวลาที่ใช้ไปเนี่ยมันจะไม่มีน้ำฉีดน้ำพุ่งออกมาตามรูตามขอบร่องรอยแน่นอนนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะที่ฉันใช้มาระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะคะ คือจะบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะรู้สึกได้เลยว่าผิวอ่ะมันชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ผิวอ่ะมันให้ texture ที่เรียบลื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็ผิวขาดน้ำ ระคายเคืองง่าย เป็น rosacea แล้วก็ eczema ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดิฉันมักจะเคยมองข้ามอยู่ตั้งแต่แรกนะคะ พอได้ติดเจ้ากรองตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกเนียนขึ้น ผมมันไม่ค่อยกระด้างนะคะ เวลาที่เราใช้ครีมนวดผมหรือว่าเราบำรุงเท่าไหร่ไปแล้วอะมันไม่ค่อยเห็นผลอะพอเปลี่ยนมาเป็นกรองอันนี้ปุ๊บดิฉันรู้สึกว่าผมอะไอ้ที่ใช้อยู่อะคือดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะคะ ทุกอย่างมันไม่ปึ๊ดไม่มีความแห้ง ไม่มีความกร้าน ไม่มีความสากใด ๆ เลยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ตั้งแต่ใช้มานะคะ รู้สึกว่าไม่อยากไปอาบน้ำที่อื่นอีกเลยนะคะ พออาบน้ำที่บ้านแล้วไปอาบน้ำที่อื่นปุ๊บ รู้สึกได้เลยว่าน้ำข้างนอกคลอรีนเยอะมากนะคะทำให้ผิวรู้สึกกระด้างขึ้นมาก ถ้าใครที่พยายามบำรุงเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นเลยอ่ะ คุณลองเปลี่ยนน้ำดูนะคะ และสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ผิวระคายเคืองง่าย หรือว่าเป็นคนที่แพ้น้ำก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยพกพาไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาต่อง่ายมาก คุณแค่หมุนนิดเดียวแล้วก็เสร็จเลย คุณสามารถใช้น้ำที่สะอาดได้ในทันทีนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลอีกว่าคุณจะแพ้น้ำอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ไหนมีฝักบัว คุณก็ติดตั้งเจ้าตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะดิฉันเป็นลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วค่ะ แล้วดิฉันก็ติดไว้ทุกจุดของในห้องน้ำในบ้านดิฉันเลยนะคะ แล้วก็ทำให้การอาบน้ำไม่ว่าจะใครอาบก็แล้วแต่ทุกคนต่างชอบนะคะ แล้วก็บอกว่าผิวมันมีความเรียบลื่นแล้วมันก็ smooth ขึ้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ ไม่กี่บาทเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าคุณใช้ได้นานมากเลยนะ ปีหนึ่งดิฉันเปลี่ยนอยู่แค่ประมาณ สอง ชิ้นเองนะคะ ตัวไส้กรองของเขาอะนะ ไอตัวข้างนอก body ตัวนี้สามารถ reuse ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไปลองดูค่ะ ดิฉันแนะนำมากๆสำหรับพิกัดในการซื้อนะคะ ดิฉันจะใส่รายละเอียดไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ คุณก็ไปเลือกซื้อในช่องทางที่สะดวกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็หวังว่าคุณจะได้มีคุณภาพชีวิตในการอาบน้ำที่ happy มากขึ้นนะคะ ดิฉันแนะนำมากๆนะ ตัวนี้ลูกรักสุดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย